คำเตือนจากริวจินและมินอา รวมใจต้านภัยโลกร้อน สวัสดีค่ะทุกคน ริวจินกับมินะมีเรื่องสำคัญมากๆมาบอกให้ทุกคนรู้ค่ะเรื่องนี้เกี่ยวกับภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะโลกร้อนขึ้นเรื่อยๆเราอยากให้ทุกคนรู้ถึงสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงนี้ค่ะ ริวจินจะอธิบายให้ฟังง่ายๆนะคะโลกร้อนก็คืออุณหภูมิของโลกเราสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะ สาเหตุหลักก็คือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นไปในชั้นบรรยากาศค่ะก๊าซเรือนกระจกทำให้ความร้อนจากดวงอาทิตย์ไม่สามารถระบายออกไปได้ทำให้โลกร้อนขึ้น ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็เป็นหนึ่งในก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญค่ะการกระทำของมนุษย์เรานี่แหละค่ะที่เป็นตัวการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เช่นการเผาไหม้เชื้อเพลิงการตัดไม้ทำลายป่าและการใช้พลังงานที่ไม่ยั่งยืนล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกทั้งนั้นเลยค่ะ มินะจะเล่าให้ฟังถึงความน่ากลัวของภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะภัยพิบัติเหล่านี้เป็นผลมาจากการที่โลกร้อนขึ้นค่ะ ภัยพิบัติที่ว่าก็มีหลายอย่างเลยค่ะเช่นน้ำท่วมฉับพลันพายุรุนแรงคลื่นความร้อนและภัยแล้งที่ยาวนาน ภัยพิบัติเหล่านี้จะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชีวิตของพวกเราทุกคนรวมถึงสัตว์และพืชต่างๆด้วยค่ะน่ากลัวมากๆเลยใช่ไหมคะ ริวจินกับมินะมีทางออกที่จะช่วยลดภัยพิบัติเหล่านี้ได้ค่ะนั่นก็คือการปลูกต้นไม้และการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติของเราค่ะ การปลูกต้นไม้และการดูแลทรัพยากรธรรมชาติเป็นวิธีที่ง่ายและได้ผลจริงในการช่วยลดโลกร้อนและป้องกันภัยพิบัติค่ะ ริวจินจะบอกถึงประโยชน์ของต้นไม้นะคะต้นไม้ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของภาวะโลกร้อนค่ะ นอกจากนี้ต้นไม้ยังช่วยป้องกันการกัดเซาะหน้าดินช่วยป้องกันน้ำท่วมและเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆอีกด้วยค่ะ ต้นไม้มีประโยชน์มากมายจริงๆเลยนะคะเราควรช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ มินะจะเน้นย้ำถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆด้วยนะคะไม่ใช่แค่ต้นไม้อย่างเดียวนะคะ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติมีหลายวิธีเลยค่ะเช่นการประหยัดน้ำการลดการใช้พลาสติกการแยกขยะและการใช้พลังงานสะอาดเช่นพลังงานแสงอาทิตย์ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันค่ะ ริวจินกับมินะอยากให้ทุกคนรู้ว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆของแต่ละคนสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ค่ะ เราอยากให้ทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมและใช้ชีวิตอย่างยั่งยืนเพื่อช่วยโลกของเราให้พ้นจากภัยพิบัติที่กำลังจะมาถึงค่ะ มาร่วมมือกันเพื่อโลกของเรานะคะทุกคนทำได้แน่นอนค่ะประเทศไทยกับภัยพิบัติและผลกระทบจากโลกร้อนเรื่องเล่าจากริวจินและมินอา สวัสดีค่ะครับเคยสงสัยไหมว่าทำไมฝนตกหนักขึ้นทุกปีหรือทำไมอากาศร้อนจนแทบไม่วันนี้ริวจินกับมินอาจะมาเล่าเรื่องภัยพิบัติในประเทศไทยและผลกระทบจากโลกร้อนให้ทุกคนฟังกันค่ะครับ สวัสดีค่ะครับหนูชื่อริวจินค่ะครับอายุเก้าขวบวันนี้หนูจะมาเป็นผู้ช่วยเล่าเรื่องสนุกๆให้ทุกคนฟังค่ะครับ สวัสดีค่ะครับหนูชื่อมินอาค่ะครับอายุเจ็ดขวบหนูจะช่วยพี่ริวจินเล่าเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเทศไทยของเราค่ะครับ วันนี้พวกเราจะมาเล่าเรื่องภัยพิบัติที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยและผลกระทบจากภาวะโลกร้อนที่กำลังเกิดขึ้นกับโลกของเราค่ะครับเรื่องนี้สำคัญมากๆเพราะมันส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคนเลยค่ะครับ ประเทศไทยของเราเคยเผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติมาหลายครั้งเลยค่ะครับบางครั้งก็รุนแรงจนทำให้เกิดความเสียหายมากมายทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สิน ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดในประเทศไทยก็คือน้ำท่วมค่ะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมจากฝนตกหนักหรือน้ำท่วมจากน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมทำให้บ้านเรือนจมอยู่ใต้น้ำถนนหนทางถูกตัดขาดทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างยากลำบากข้าวของเครื่องใช้เสียหายและบางครั้งก็ทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตด้วยค่ะครับ นอกจากน้ำท่วมแล้วประเทศไทยก็เคยเกิดแผ่นดินไหวด้วยนะคะครับถึงแม้จะไม่บ่อยเท่ากับน้ำท่วมแต่ก็สร้างความเสียหายได้เช่นกัน แผ่นดินไหวสามารถทำให้บ้านเรือนพังทลายถนนหนทางเสียหายและอาจทำให้เกิด after shock ตามมาอีกด้วยค่ะครับ พายุก็เป็นอีกหนึ่งภัยพิบัติที่ประเทศไทยต้องเผชิญอยู่บ่อยๆค่ะครับมีทั้งพายุฤดูร้อนพายุโซนร้อนและพายุไต้ฝุ่น พายุจะมาพร้อมกับฝนตกหนักลมกระโชกแรงต้นไม้ล้มและอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ค่ะครับ และที่น่าเศร้าที่สุดก็คือคลื่นสึนามิที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะครับสึนามิครั้งนั้นสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้กับชายฝั่งทะเลอันดามันของประเทศไทย คลื่นยักษ์ย้ายถาโถมเข้าใส่บ้านเรือนร้านค้าโรงแรมและฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมายเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอีกเลยค่ะครับ ทุกคนเคยได้ยินคำว่าโลกร้อนใช่ไหมคะครับโลกร้อนเป็นปัญหาใหญ่ที่กำลังคุกคามโลกของเราอยู่ สาเหตุหลักของโลกร้อนก็คือการที่มนุษย์ปล่อยก๊าซเรือนกระจกขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศมากเกินไปทำให้ความร้อนจากดวงอาทิตย์ถูกกักเก็บไว้ในโลกมากขึ้น ก๊าซเรือนกระจกเหล่านี้มาจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์เช่นการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลน้ำมันถ่านหินก๊าซธรรมชาติการตัดไม้ทำลายป่าและการทำปศุสัตว์ เมื่อโลกร้อนขึ้นสิ่งที่ตามมาก็คือน้ำแข็งขั้วโลกละลายค่ะครับน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้กำลังละลายอย่างรวดเร็ว เมื่อน้ำแข็งละลายน้ำก็จะไหลลงสู่ทะเลทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นและส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชายฝั่งทั่วโลกค่ะครับ แล้วประเทศไทยของเราจะได้รับผลกระทบจากโลกร้อนอย่างไรบ้างนี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากๆค่ะครับ อย่างแรกเลยก็คือน้ำท่วมจะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นและรุนแรงขึ้นค่ะครับเพราะเมื่อน้ำทะเลสูงขึ้น พื้นที่ชายฝั่งทะเลก็จะมีความเสี่ยงที่จะถูกน้ำท่วมมากขึ้น บางพื้นที่อาจจมอยู่ใต้น้ำไปเลยก็ได้นะคะครับนอกจากนี้ฝนที่ตกลงมาก็จะตกหนักขึ้นทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ง่ายขึ้น สภาพอากาศก็จะเปลี่ยนแปลงไปค่ะครับอากาศจะร้อนขึ้นมากฤดูร้อนจะยาวนานขึ้นและอาจเกิดภัยแล้งรุนแรงขึ้นได้ นอกจากนี้พายุก็อาจจะรุนแรงขึ้นด้วยนะคะครับเพราะเมื่ออุณหภูมิของน้ำทะเลสูงขึ้นพายุก็จะมีพลังงานมากขึ้นและสามารถก่อตัวเป็นพายุที่รุนแรงกว่าเดิมได้ การเกษตรก็จะได้รับผลกระทบค่ะครับพืชผลทางการเกษตรอาจเสียหายจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเช่นน้ำท่วมภัยแล้งหรืออุณหภูมิที่สูงเกินไป เมื่อพืชผลเสียหายเกษตรกรก็จะได้รับความเดือดร้อนและอาจทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนอาหารได้ค่ะครับ สัตว์ต่างๆก็จะได้รับผลกระทบค่ะครับสัตว์บางชนิดอาจสูญพันธุ์ไปเลยก็ได้เพราะไม่มีที่อยู่อาศัยหรือไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปได้ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลเช่นปะการังก็อาจตายลงได้เพราะอุณหภูมิของน้ำทะเลสูงขึ้นค่ะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะครับเพราะพวกเราทุกคนสามารถช่วยกันลดโลกร้อนได้ค่ะครับถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าทุกคนร่วมมือกันก็จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ วิธีง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้ก็คือประหยัดพลังงานค่ะครับปิดไฟเมื่อไม่ใช้ปิดแอร์เมื่อไม่จำเป็นถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ได้ใช้งานการใช้พลังงานให้น้อยลงจะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากโรงไฟฟ้าได้ค่ะครับ ลดการใช้พลาสติกก็เป็นอีกวิธีที่สำคัญค่ะครับใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกใช้กระบอกน้ำส่วนตัวแทนขวดน้ำพลาสติกหลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีบรรจุภัณฑ์พลาสติกมากเกินไป พลาสติกเป็นวัสดุที่ย่อยสลายยากและเมื่อถูกทิ้งลงสู่สิ่งแวดล้อมก็จะก่อให้เกิดมลพิษได้ค่ะครับ ปลูกต้นไม้ก็เป็นวิธีที่ดีในการช่วยลดโลกร้อนค่ะครับต้นไม้ช่วยดูดซับก๊าซเรือนกระจกจากอากาศและปล่อยออกซิเจนออกมา นอกจากนี้ต้นไม้ยังช่วยลดอุณหภูมิในบริเวณรอบๆและช่วยป้องกันการพังทลายของดินได้อีกด้วยค่ะครับ เดินทางด้วยวิธีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะครับเดินปั่นจักรยานหรือใช้รถสาธารณะแทนการขับรถยนต์ส่วนตัวการเดินทางด้วยวิธีเหล่านี้จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากรถยนต์ได้ค่ะครับ หวังว่าเรื่องเล่าของ Ryujin และ MinAh ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะครับพวกเราอยากให้ทุกคนตระหนักถึงปัญหาภัยพิบัติและผลกระทบจากโลกร้อน และอยากเชิญชวนให้ทุกคนร่วมมือกันดูแลโลกของเราให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะครับเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำได้ในชีวิตประจำวัน มาร่วมกันสร้างโลกที่สดใสและยั่งยืนสำหรับพวกเราทุกคนและสำหรับคนรุ่นหลังต่อไปนะคะครับ อย่ารอช้า เริ่มต้นวันนี้เลย ลองเริ่มจากการปิดไฟดวงที่ไม่ใช้ลดการใช้พลาสติก และปลูกต้นไม้เล็กๆสักต้นที่บ้านของคุณแล้วอย่าลืมชวนเพื่อนๆและครอบครัวมาร่วมมือกันนอด้วยนะคะครับ แชร์เรื่องราวนี้ให้คนอื่นๆได้รู้เพื่อสร้างความตระหนักและร่วมกันเปลี่ยนแปลงโลกของเราให้ดีขึ้น ไปลงมือทำกันเลย
พี่น้องให้ความรู้พลังงานไฟฟ้า ริวจินและมินอา สวัสดีค่ะครับ วันนี้พี่ริวจิน เก้า ขวบ กับน้องมินอา เจ็ด ขวบ จะมาเป็นพี่น้องให้ความรู้พาเพื่อนๆทุกคนไปรู้จักกับเรื่องราวของพลังงานไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันครับ ตื่นเต้นกันไหม หลายคนอาจจะคิดว่าไฟฟ้ามาจากปลั๊กไฟที่บ้านเราใช่ไหมคะครับ แต่จริงๆแล้วไฟฟ้าไม่ได้มาจากปลั๊กไฟโดยตรงนะคะครับ ไฟฟ้าเดินทางมาจากที่ไกลแสนไกลเลย ไฟฟ้ามาจากแหล่งพลังงานต่างๆที่ถูกนำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าแล้วส่งมาตามสายไฟจนถึงบ้านของเราเหมือนเป็นการเดินทางผจญภัยของไฟฟ้าเลย แหล่งพลังงานที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ โรงไฟฟ้าพลังความร้อน โรงไฟฟ้าแบบนี้จะใช้ความร้อนในการต้มน้ำให้กลายเป็นไอน้ำแล้วไอน้ำก็จะไปหมุนกังหันเพื่อผลิตไฟฟ้า โรงไฟฟ้าพลังความร้อนมีหลายแบบนะครับครับ บางโรงใช้ถ่านหิน เป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำบางโรงใช้ก๊าซธรรมชาติ และบางโรงก็ใช้น้ำมัน การใช้เชื้อเพลิงเหล่านี้ก็เหมือนกับการที่เราเติมน้ำมันให้รถยนต์ เพื่อให้รถวิ่งได้นั่นเองแต่โรงไฟฟ้าใช้เชื้อเพลิงเหล่านี้เพื่อผลิตไฟฟ้าให้เราใช้กัน นอกจากโรงไฟฟ้าพลังความร้อนแล้วยังมีโรงไฟฟ้าพลังน้ำอีกด้วยนะโรงไฟฟ้าแบบนี้จะใช้พลังงานจากน้ำที่ไหลลงมาจากเขื่อน น้ำที่ไหลลงมาจะไปหมุนกังหันขนาดใหญ่แล้ว กังหันก็จะไปผลิตไฟฟ้าให้เราใช้เหมือนกับการที่เราเล่นน้ำตกแล้วน้ำตกก็ช่วยหมุนกังหันให้เราเลย โรงไฟฟ้าพลังน้ำเป็นแหล่งพลังที่สะอาด เพราะไม่ได้ปล่อยควันพิษออกมาเหมือนโรงไฟฟ้าพลังความร้อนแต่การสร้างเขื่อน ก็อาจจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมบ้างนะครับ และที่กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆก็คือ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ โรงไฟฟ้าแบบนี้จะใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการเปลี่ยนแสงแดดให้เป็นไฟฟ้า แสงแดดที่ส่องลงมาบนแผงโซลาร์เซลล์จะถูกเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าโดยตรงเลยเหมือนกับการที่เราเอาขนมปังไปตากแดดแล้วขนมปังก็กลายเป็นขนมปังกรอบแสนอร่อย โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานที่สะอาดและยั่งยืน เพราะเราสามารถใช้แสงแดดได้ฟรีๆ โดยไม่มีวันหมดแต่ก็ต้องใช้พื้นที่ในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์จำนวนมาก ไฟฟ้ามีความสำคัญกับชีวิตประจำวันของเรามากๆ เลยนะลองคิดดูสิคะครับว่าถ้าไม่มีไฟฟ้าชีวิตเราจะเป็นยังไง เราใช้ไฟฟ้าในการเปิดไฟให้แสงสว่างดูทีวีเล่นเกมชาร์จโทรศัพท์เปิดแอร์ให้เย็นสบาย และทำอาหารด้วยเตาไฟฟ้าแทบทุกอย่างที่เราทำในชีวิตประจำวันต้องพึ่งพาไฟฟ้าทั้งนั้นเลย ถ้าไม่มีไฟฟ้าเราก็จะไม่สามารถทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ได้เลยชีวิตเราก็จะลำบากมากๆเลย การที่เรามีไฟฟ้าใช้กันทุกวันนี้ ต้องขอบคุณนักวิทยาศาสตร์หลายๆท่านที่ช่วยกันคิดค้นและพัฒนาเทคโนโลยีไฟฟ้า หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่สำคัญที่สุดก็คือ โทมัส อัลวา เอดิสัน ผู้ประดิษฐ์หลอดไฟหลอดไฟของเอดิสันทำให้เรามีแสงสว่างในตอนกลางคืน และทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายมากขึ้น นอกจากเอดิสันแล้วยังมีนักวิทยาศาสตร์อีกหลายท่านที่ช่วยกันพัฒนาเทคโนโลยีไฟฟ้าให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น เราควรจะขอบคุณพวกท่านเหล่านั้นมากๆเลย ในบ้านของเรามีอุปกรณ์ไฟฟ้ามากมายเลยนะลองสำรวจดูสิครับว่ามีอะไรบ้าง เรามีหลอดไฟพัดลมตู้เย็นทีวีเครื่องซักผ้าไมโครเวฟและเครื่องปั่นอุปกรณ์เหล่านี้ช่วยให้ชีวิตเราสะดวกสบายและง่ายขึ้นมากๆเลย แต่การใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเหล่านี้ก็ทำให้เราต้องเสียค่าไฟด้วยนะ ดังนั้นเราจึงควรใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างประหยัดเพื่อช่วยลดค่าไฟและรักษาสิ่งแวดล้อม การประหยัดไฟฟ้าเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้นะเรามาดูกันว่ามีวิธีอะไรบ้าง วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ ปิดไฟเมื่อไม่ใช้ ปิดไฟทุกครั้งเมื่อออกจากห้องหรือเมื่อมีแสงสว่างเพียงพอแล้ว นอกจากนี้เรายังควรถอดปลั๊กเมื่อไม่ใช้ ด้วยนะเพราะอุปกรณ์บางอย่างยังกินไฟอยู่แม้ว่าเราจะปิดสวิตช์ไปแล้วก็ตาม การใช้หลอดไฟเลดก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยประหยัดไฟได้มากหลอดไฟเลดประหยัดไฟกว่าหลอดไฟแบบเก่ามากๆเลย หลอดไฟเลดอาจจะมีราคาแพงกว่าหลอดไฟแบบเก่า แต่ในระยะยาวจะช่วยประหยัดค่าไฟได้มากกว่าแถมยังใช้งานได้นานกว่าด้วย การเปิดแอร์เท่าที่จำเป็นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยประหยัดไฟได้มากปรับอุณหภูมิให้พอดีไม่เย็นเกินไป การเปิดแอร์ที่อุณหภูมิต่ำเกินไปจะทำให้แอร์ทำงานหนักขึ้นและกินไฟมากขึ้น ดังนั้นเราควรปรับอุณหภูมิให้พอดีกับความต้องการของเรา การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ห้า ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยประหยัดไฟได้เครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ ห้า เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ได้รับการรับรองว่าประหยัดไฟกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป ก่อนซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเราควรสังเกตฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ก่อนนะเพื่อให้เราได้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ประหยัดไฟและช่วยลดค่าไฟของเรา ถ้ามีโอกาสเราควรใช้พลังงานแสงอาทิตย์ การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านจะช่วยให้เราผลิตไฟฟ้าใช้เองได้ การใช้พลังงานแสงอาทิตย์จะช่วยลดค่าไฟของเราได้อย่างมาก และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย การประหยัดไฟฟ้ามีประโยชน์มากมายเลยนะทั้งช่วยลดค่าไฟและรักษาสิ่งแวดล้อม เมื่อเราประหยัดไฟฟ้าเราก็จะเสียค่าไฟน้อยลง ทำให้เรามีเงินเหลือไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้น นอกจากนี้การประหยัดไฟฟ้ายังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกซึ่งเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อนด้วย หวังว่าเรื่องราวของพลังงานไฟฟ้าที่พี่ริวจินกับน้องมินอาเล่าให้ฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์และสนุกสนานสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะ อย่าลืมช่วยกันประหยัดไฟเพื่อช่วยลดค่าไฟและรักษาสิ่งแวดล้อมของเรานะครับ